เกาะพีพีเลอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติหาด Nopjarot ธาราหมู่เกาะพีพี แต่ละปีมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมาเที่ยวปีละไม่ต่ำกว่า หนึ่งล้านคน แต่สภาพปะการังใต้ทะเลที่นี่กลับอยู่ในระดับที่นักวิทยาศาสตร์ทางทะเลใช้คำว่าวิกฤต ทีมงานจากศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทะเลอันดามันและนักดำน้ำอาสาสมัครกลุ่มนี้กำลังเตรียมตัวลงดำน้ำเพื่อนำเอาปะการังเขากวางและปะการังแผ่นที่เพาะขยายพันธุ์เอาไว้ไปปลูกตามแนวปะการังธรรมชาติที่เสื่อมโทรมรอบๆเกาะพีพีเล
มันมีความจำเป็นที่จะต้องฟื้นฟูแนวปะการังในบางบริเวณที่คิดว่าสามารถที่จะฟื้นฟูได้
ดร.นลินีทองแถมบอกกับเราว่าการเพาะขยายพันธุ์ปะการังมีความจำเป็นเพราะปะการังที่นี่ได้รับผลกระทบทั้งจากการท่องเที่ยวและการฟอกขาวเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ส่วนใหญ่จะเป็นเขากวางเราเอามา ขนาดประมาณสักสี่ สี่เซนติเมตรนะคะจากพวกเศษปะการังที่มีการแตกหักเสียหายแล้วก็เอามาอนุบาลในแปลงที่ลอยอยู่กลางกลางน้ำเป็นเวลาประมาณแปดเดือนหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วเราก็เอากิ่งปะการังมามาผูกติดโดยใช้ลวดลวดโทรศัพท์หรือว่าพวกพลาสติกรัดรัดสายไฟแล้วก็จากนั้นเนี่ยปะการังเขากวางเขาจะเจริญเติบโตค่อนข้างจะเร็วก็คือประมาณสองปีเนี่ยเขาก็จะคลุมพื้นที่ที่เราต้องการฟื้นฟูได้มีทั้งการทิ้งสมอเรือทั้งการเหยียบย่ำของนักท่องเที่ยวการปล่อยน้ำมันทิ้งขยะการประมงในบางครั้งซึ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นอุปสรรคต่อการฟื้นตัวของปะการังการที่จะเอาไปหาพื้นที่ที่เหมาะสมที่ขาดที่ไม่มีการรบกวนของมนุษย์เนี่ยก็ก็ทำได้ยากเพราะฉะนั้นเราถึงสามารถที่จะฟื้นฟูแนวปะการังของพีพีได้ในบางบริเวณเท่านั้นนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นส่วนที่ที่น้อยมากเมื่อเทียบกับแนวปะการังของเกาะพีพีทั้งหมดแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องทำ
การทำงานฟื้นฟูครั้งนี้ไม่ได้มีแค่การปลูกปะการังเท่านั้น นักดำน้ำอาสาสมัครชาวต่างชาติก็เข้ามาช่วยจัดเตรียมแปลงอนุบาลปะการังใหม่เพื่อรอนำเอากิ่งปะการังมาเพาะขยายพันธุ์ต่อในต้นปีหน้า จากการลงดำน้ำทำงานของเรานะครับพบว่าจำนวนของคนที่พยายามจะเข้ามาฟื้นฟูทรัพยากรใต้ทะเลกับจำนวนของคนที่เข้ามาตักตวงผลประโยชน์จากธรรมชาตินั้นสัดส่วนแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับและทำไมอาสาสมัครที่เข้ามาช่วยกันทำงานถึงมีแต่ชาวต่างชาติเรื่องนี้คนไทยทุกคนต้องช่วยกันหาคำตอบครับทั้งหมดนี้คือทีมข่าวใต้น้ำชาร์กวัน